กว่าบาท
โอ้พาตีเมือง
เอาคอมไปโอ๊ตมาอีกเครื่องก่อน
ดึมดึมเออเดี๋ยวปาไปตีสองคนเลย
เล่นนี่ดีกว่ามอดอลอะ
เล่น multiplayer ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เล่นมอดอลดีกว่าไอ้คล้ายๆ
นะ มอ
Mount and Blade อะที่มันเป็น
เออ
FPS แล้วเป็นแบบยุคโคเสียสู้อะพี่จะได้เล่นเป็นนักพจน์ถือศีลไว้ไล่ตี
โหตายแล้ว เห็นสภาพก็เหนื่อย
พี่จะ ถือคัมภีร์นะแล้วก็ฮิวเพื่อนได้
เฮ้ย
โอมนะมานะโมนะมานะโมเลือดจงเต็มและทหารที่ของนาเลือดเต็มเฮ้มากับผมต่อ
โอม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
โอ้โหเตะอย่างนั้น
ว่าแล้ว
เตะหน้าโกดีกว่าไหมถ้าเตะบอลอย่างนั้น
เฮ้ย ไปเลยเรา ranking match กันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยว คุ้นมือแล้วเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน ranking match
เฮ้ย เสียงมึงอะ
มีเฮด้วย อีกาโลออกเลยเราใช้ลาอูแล้วเราก็จะใช้เปตี
ใครวะ
ในการ
ใครอะพี่
คุณไม่รู้หรอกเพราะมันคือตำนาน
เอาปิยพงษ์ขึ้นกองหน้าด้วยมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ เอามินี่ออก มินี่
เชื่อไหมว่ากูนั่งงมอยู่2 ชั่วโมงเมื่อวานว่าจะไลฟ์สองจอไงให้ไม่ให้แหลก
มึงต้องเปลี่ยนเน็ตเป็นเน็ตอัพโหลด
ไม่มันเป็นที่โปรแกรม
ไม่เปลี่ยนเน็ตอัพโหลดด้วย
น้องๆครับพี่รู้สึกว่า
ครับผม
เน็กพี่หายไปไหม
ใครหาย
เน็ก
ใครอ่ะนั่นเอง
ไม่ใช่เน็กที่แปลว่าหน้าถัดไปอ่ะ
อ๋อ ถ้าพี่ไม่ได้เปิดเต็มจอไว้โอ้ย
เฮ้ย อ๋อ
เอาอ่ะแดงเหมือนกันอีกแล้ว
กูจะไม่เปลี่ยนชุดด้วยตานะเมื่อกี้กูเปลี่ยนชุดแม่งก็ใส่ชุดขาวมันกู โหเล่นกันปวดตาเลย
เออเอาดิเอาดิ
เออเอาดิเอาดิมึงแดงก็แดงอ่ะ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
แดงก็แดงแดงแถบขาวกูแดงแดงทั้งตัว
เสื้อไม่แดงไม่มีแรงเดินเว้ยโอ้โหนี่เฮ้ยโอ้โหคุณพระ
เอ้ยเอ้ยหลีกหลีกให้ หลีกให้หน่อย ชนะใครบ้างเนี่ย
บวก5ทั้งทีมเลยมั้งเนี่ยโอ้โหตำนานขึ้นมา ไร โอ้โหนี่แฟนอาร์เซนอลครับหลังจากที่ผมแซวเขาไปหลายเคส
แฟนอาร์เซนอล นี่แฟนตาซีทีมยังเลือกอาร์เซนอลแล้วยังเอาตัวอาร์เซนอลลง
เออ
ยอมใจจริงๆ
เขารักของเขา
เดี๋ยวเข้า YouTube หน่อย เข้า YouTube ถูกไหม ได้โทรศัพท์หน่อยวะ
โอ้โอ้
ไม่เลย
ปล่อยให้ นักพากย์เขาพากย์ไปนะเราไม่ต้องพากย์หรอก
แรมซี่
พากเลย ใครจะมาพากก็พาก
เนี่ยเปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บแม่งรองรับการไลฟ์สอง stream แม่งไม่แหลกเลย
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
อ๋อ Streamlabs เหรอ
เออ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เรียบร้อยให้โดนไปแล้ว
ทำ YouTube นี่ไม่ได้
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
กูโหลดเกมใช้ไวไฟที่นี่ก็แหละ
ไปดูนะครับเกมเริ่มมาได้เพียงแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นครับมีประตูแรกเกิดขึ้นใน
มัวแต่คุยเนี่ยโดนเลยเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เกมนี้แล้วนะครับบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปตรงตาข่ายเลย
ไปไปไป ไม่ชินจอยไม่ชินจอย
เอ้ย เอ้ยส่งกันอย่างนี้อ้าว
ที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เรียบร้อย
ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตายด้วย
จังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยครับ
เออ
ตรงนี้ถึง
ยะลา สุดเขตประเทศไทย เติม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 แม็กใกล้จะเติม
เติมมาเยอะ เติมมาเยอะ
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
เอ้าลืมไปว่ายิงตัวนี้
เขาพยายามที่จะออกตัวไปถึงบอลก่อนนะครับก็เลยทำให้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
เอ้า จุดโทษ เอากูล้ำนะ
เปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นจอยที่ถูกที่ควรแล้วไม่ใช่จอยวันนู้น
แรมซี่
อันนี้เป็นจอยที่แบบปรับ customize มาอย่างดี
ไอ้เหี้ยทำไมมันภาพมันเหลือแค่360วะ
ดูนะครับบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
แม่งเสียบไม่ดูนักเตะกูเลย
พ็อกบา
เร็วมาก
เขาว่าเร็วมาก
โอ้ย เฮ้ยยังได้อยู่
เอ้ ยล้ำเปล่า
เฮ้ยกูฟาวเหรอ
ฟาวสิเสียบล้มขนาดนั้น
ผมไม่ได้เสียบอะไรเลย
เฮกเตอร์เบลลิน
กรรมการเขามองไม่เห็นนะสิ
นี่กูโดนกรรมการกลั่นแกล้ง2เกมแล้วนะ
เฮ้ย เอาน่ะเพิ่งจะผ่านไป23 นาทีแรก
โลลองกอสเซียลนี่
ฉันไม่เข้าใจจริงๆฉันไม่ทำอะไรให้เธอ
เฮ้ย โอ้ส่งลูกโด่งมาจังหวะนี้ครับ
จินาบรี
ไม่มีใครรับลอยค้างฟ้าแล้วป้าบลงมา
ยังไล่กันแบบตาหูเหลือก
เหนื่อยกันไหมถามจริง เอ้ย
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
เข้า โล่งจังหวะนี้
โอ้โห
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
กลางสวนแล้วป้าบ
และลูกนี้เป็นประตูครับ
หลังจากที่แซวเขามาหลายแมตช์หลายเกมเขาก็เอาคืน
พ็อกบา
นี่ 360
แรมซี่
จอยปลอมด้วย
นะ
จอยปลอมอีก
ไม่เคยเล่นเลย
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ตั้งแต่FIFA ONLINE 3อะ ตอนนั้นนี่ไม่มีกำลัง
และเอ้ยกลับมาอ้าว
กำลัง นี่มึงแดกม้าหรือเปล่าเนี่ย
จะส่งให้เขาซะงั้น เรียบร้อยแล้วลูกชิงหอไอเฟล
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
ถึงจังหวะ 1-2สวยๆ
กินม้ากันมาหรือเปล่า
นี่ stream อยู่มั้ยเนี่ย
รีวิว
แล้วสรุปไมค์เป็นอะไรปะ
ไม่เป็น
อ้าวนี่ไงวางยากู
กลับไปที่อารอนแรมซี่
ก็ปล่อยให้กูไมค์ไฟช็อตกูพูดอยู่นั่นแหละ
แรมซี่
และเล่นกันอยู่หน้าโกลจังหวะนี้ก็
โอ้โห
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ
เสียวไป
ปรับ
เป็นประตูครับ
ตอนนี้มัน 360 อยู่
แท็กสามตัว
ใครทุกคนนะครับ
คุณภาพ 360อยู่
ใครก็ตามที่ยิงได้สอง
เออ
ไม่
ต้อง
คนยิงคน
ได้หรอ
บอกเลยว่า
เดียว
เอาแล้ว
เละ
ใจอย่างสุด
เละเป็นขี้
อย่างนี้แหละครับ
สูงสุดแล้ว
มันเป็นจังหวะที่คุณไม่ควรพลาด
สำหรับ
เออ
เลยครับคุณต้องไปอยู่ตรงนั้นเพื่อ
เดี๋ยวลองปรับ
ยังไม่ออกยังเลี้ยง
ยิงประตูให้ได้ครับ
ผมน่าจะยังไม่ได้ปรับ
ได้อยู่
ซึ่งเขาก็ทำได้ครับพ็อกบา
อะไรไป
โอ้โหมีท่อ
เราลงรู้ยังว่าเขี่ยตัวอะไรเขี่ยได้ยังเขี่ยได้
โอ้โหเนี่ย
ไม่เหมือนจอนุชใช่ไหม
หรือว่ายังไม่ได้เคลียร์เลย
มาครับต้องมีเพื่อนเข้าไปช่วยแล้ว
อ้าวโดนยิงแล้วเขี่ย3-4 ครั้งก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่นับ
ไม่นับ
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครึ่งสนาม
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
โอ้โห
อือ
กูจะเปลี่ยนชุดทีมเขาก็ได้ไม่รู้ว่ากูเล่นแมนยู
พ็อกบา
โอ้แล้วหลุดเดียวจังหวะนี้
อย่าเรียกว่าหลุดเดียวเอ้า
เอาหลุดจริงด้วยเอา
เอ้า เอ้า
มาเป็นโอกาสเลยครับ
สวย
ยิงดิครับ
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
สวย นี่
1-3ดูด้วย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราสวย เล่นสวยไว้ก่อน
เข้าใจว่ายิงตัวเอกตลอดเลย แล้วก็ครั้งนี้ไม่พลาดเพราะมีเวลาเยอะ
นี่คือการปรับที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ตัดสินเป่านกหวีด
ว่าไงปกติเมื่อกี้เล่นจอยนูนก็จะยิงสี่เหลี่ยมไง
และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ
ให้ยิงประมาณว่า ตัว X ในจอ Xbox ยิงสี่เหลี่ยมมันเพทูใช่ไหม
แรมซี่
เอ้าขอบคุณมาก
เอา
พ็อกบา
จังหวะนี้เอาล้มกันเองเอาส่ง
เอ้าแย่งกูทำไมเนี่ย เอ้า
เรื่องบอลไปได้สวยครับ
กลับคืนส่งมาคืน
ใจดีกะ
เขาบอกเอา
เอ้า
ก็ส่งให้เขาอีก
แรมซี่
ยังไม่รู้ปุ่มเล่นนู่นเล่นนี่อยู่ โห
ยาวมา
โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยมันมาอีกแล้ว
โอ้
โอ้กูไวมาก
สวยไหม
อันนี้ตั้งใจ
ตั้งใจ
มาอีกแล้ว
มาเตโอ
ฮัลโหล
ดาเมียน
มาบ่อยเลย
กองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงพุทธขึ้นมาแบบมั่นใจเลยนะครับ ผู้ตัดสินก็เป่าครับ หน้าแล้ว
ไปกันมากันไปกันมากับอยู่หน้าเขตโทษอีกแล้วแต่ว่า
และช่วงนี้ลอนก็เซนี่เข้าสกัดหนักจริงๆครับ
เปิดยาวมาได้จังหวะนี้ กองหลังไม่มีต้องรอเติมก่อนรอเติมไหมและแท็กเข้าไปกลางตัว จับสวนกันมาได้ปล่อยลูกเกมคลายก่อนคลายออกมาก่อนอะไรที่อมไว้คลายออกมาให้หมด
กองหลัง
พอคลายล็อกกันเสร็จแล้ว
แน่นมากครับ เอาไปแล้วครับ
เรียบร้อยกองหน้าเตรียมพร้อมครับเติมเต็มที่
ไปไม่ได้ครับ
สี่หลุมส่งกลับมา
โอ้ติด
หลุด วิ่งไม่ทันแล้ว
เขาล็อกกูเนี่ย
เรียบร้อยครับจังหวะนี้
ใจมา
ปังย่า
ลืม กดเปิด
ลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
เรื่องนี้
มาเรื่อง
แล้วก็
นู่นอาแม็กซื้อของกินมาให้
ในการครองบอลไปอีกครับ
อาแม็กซื้อปีทาเก้น
อ้าวพวกมึงซื้อน้ำแข็งมาพวกมึงก็ไม่ใส่กระติกไม่ใส่อะไรเนี่ย ลายหมดแล้วเนี่ย
จินาบรี
โอ้ย
แล้วก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
นี่สไลด์
อ้าวแล้วมองหน้า
เรียนเลย
ผมหาเรื่อง มองหน้า
ลาอุนกอนซาเลส
ไปแล้วไปแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหลบหน่อยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปแล้วและหลุดเดียวจังหวะนี้หลุดเดียว แล้วดักหน้าได้จังหวะนี้ลงกลับหลังแล้ว
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอล
ดักกูอยู่ทุกเม็ดเลย
ผ่านบอล
สวนกลับไปครับ
รู้ใจกัน อ้าวเป็นทีของเราเป็นทีของเรา จังหวะนี้3 คน
โอ้กองหลังมันแพ้ไวมาก
นี่ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
ป้าช่วยด้วย โอ้เยอะเยอะกลับก่อน
บอลไปได้สวยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกองโอ้ส่งกลับแล้ว
โอ้โห โอ้ยอย่าบังกู
โล่ง
และก็เป็น
โล่ง
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอกาสลอง
อ้าวเข้า
เฮ้ยเอา
มงเลยครับ
บอล เข้าอีกหนึ่งประตูแล้วเป็นไง
ตามมาติดติด
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับจังหวะแบบนี้ครับเพื่อน
อีกหนึ่งประตูโดย ตัว
ฟัน
ร่วมทีมก็มาปลอบใจครับ
เอง
ไปนี่
ดูเขาเซ็งไปเลยครับ
ตัวกูเอง
ตัวเอง
โอ้แล้วก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับทำให้ตอน
เอาของให้หลานยัง
หลอก
นี้พวกเขาตกเป็นฝ่าย
เต้เหรอเอา
หลอกได้อะไรเนี่ย
ตามหลังไปแล้วครับ
ใส่กระติกน้ำแข็ง
หลอกได้แต้มแล้วด้วย
เออ เอาไป โอเคไหมครับ
วันนี้ครับกองหลังสามารถ
นี่เจ๊อะไรมาให้นี่
ที่จะตัดบอลไปได้นะครับ
นี่
ลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันทีครับ
นี่ ตื่นแล้ว
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
อืม
ลูกเตะมุมลูกนี้ครับปอป็อกบาจะเป็นคนไปเตะเองครับ
ไหน ไหนไปไหนไปไหน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
โอ้โหตามมาติดติด
มาคัสแรชฟอร์ดทำได้ครับ
2-4นี่อยากกินไอติมโคนอยากกินไอติมโคน
ไอโอ๊ตถามไหวเปล่าเอามาบู
น้อยพวกเขาก็ได้ประตูทวงคืนมา 1 ลูกนะครับ
มา เดี๋ยววันนี้เราจัดแข่งแล้วใครแพ้โดดน้ำ
อาจจะได้ดูว่าเป็นรางวัล
เอาปะล่ะ
เออนี่คนคอนเทนต์วันนี้
ปลอบขวัญของพวกเขาและผู้ร่วมทีม
นี่บอก
เฮ้ยต้องมีจอยของตัวเองนะพี่เต้มีแล้วผมมี
ของเขาแล้วนะครับ
ต้องยกนิ้วให้
แล้วโอ๊ตมีแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวกูใช้คีย์บอร์ดก็ได้อ่ะกูต่อให้
เลยครับโอ้โหมงได้สวยงามมากครับ
ไม่เอาไม่เอาจอยกูเขี่ยไหมล่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆ
<laughs>
โอ้รอยาวเลยนี่คอนเทนต์แม่งได้นาทีตรงที่กูไม่เขี่ย
ยืนนิ่งยืน
แรมซี่
เลยแหละ นี่แม่งไม่แย่งบอลด้วย เดินเพลินเลย
เหมือนมาเที่ยว
เออ
ลาอุนกอนซาเลส
แม่ผมซื้อเป็ด
ดูนะลูกนี้เปิดแบบ world class
เปิดเบอร์คาร์ดเปิด
ลูกนี้โยนเข้ามา
ดู
มากลางแล้วมงเข้าไปออก
แล้วครับ
แม่งตัวแม่งสูงฮ่าฮ่าลูกชอบหลานชอบ
ไม่แล้วมันเล่นแล้วมันเล่น
ทดเวลา 3 นาทีครับ
แล้วมันเล่นออนไลน์แล้วมันจะเจอยังไง
ไม่เราเล่นเปสไงพี่เดี๋ยว
เน็ตออฟไลน์
อ๋อเล่นเฟซเหรอ
ใช่ใช่
เออเจ็บไม่ซื้อก่อนแล้วมันก็หักบัญชี
น่าจะผ่านไปได้นะครับและจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
นั่นไง
มึง stream
เดี๋ยวออก
ลูกนี้เป็นประตูครับ
ซื้อในโทรศัพท์ไม่ได้
เอาละครับนี่เป็นประตูที่ 2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับ
ไม่ได้ลงเน็ตไว้
ดีแล้วมึงไม่ผูกกับโทรศัพท์อะดีแล้ว
เออ เก่งเก่งเก่ง
ใช่ผมเคยผูกแล้วมีปัญหาโทรศัพท์พัง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับและผู้รักษาประตูก็เดินไปเก็บลูกบอลมาจากก้น
เข้า stream ไม่ได้
เหมือน
ตาข่ายนะครับ
ที่เพื่อนพี่ทำ
ฝันร้ายครับ
ไป ถือ stream ก่อนนะเราปิด stream ตรงนี้เลย กูอายเขา <laughs> กูอายเขาจริงๆ
ขอลองปรับ คุณภาพภาพ
เดี๋ยวผมฝากไมค์ไว้ที่คุณเจตนะครับ
ครับผม
พูดอะไรคนดูหน่อย
อยากดูไลฟ์สด ด้วยมือถือนะ แต่ถ้าใช้เน็ตนี้กลัวว่าจะดึงกันสนุกสนาน
ใช่ใช่
เออ
ไปใช้เน็ตตัวเองก็อะไรอยู่
ไปใช้เน็ตตัวเองซะ เฮ้ยหลานไปเนี่ย
อุ้ยจะ 190แล้วเหรอ
อะไรวะ
189แล้ว
อะไร
Subscribe
อ๋อนี่ไง
สมประกอบ
เจอปัญหาแล้ว
ทำไม มึงตั้งไว้โอ้โห
เอา